ส่วนในบ้านเราถ้าอยากจะคึกคักอยากจะคึกคลื้นคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนักศึกษาเยาวชนผมว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย คงจะสนใจงานนี้งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ครับล่าสุดทางกระทรวงอุดมศึกษานะครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆเยาวชนทุกคนครับมาร่วมงานในครั้งนี้กันนะครับมาหาความรู้ร่วมกิจกรรมกันในงานนี้งานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับภายใต้แนวคิดศิลปะวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมเพื่อสังคมที่ยั่งยืนนะครับ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่สี่พระราชบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยและพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยด้วยนะครับ โดยมีนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมในพิธีเปิดณอาคาร เก้า และ สิบ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ โดยกิจกรรมภายในงานครับจะเน้นนำเสนอความคิดสร้างสรรค์ทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ
เทคโนโลยีนวัตกรรมมาครบนะครับและในปีนี้พิเศษน่าสนใจเพราะว่าจะผสานเข้ากับศิลปะในมุมของการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศครับโดยร่วมกันผนึกกำลังกับหน่วยงานทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนและหน่วยงานต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อร่วมกันถ่ายทอดศักยภาพทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนและประชาชนไทยมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก หน่วยงานซึ่งทั้งหมดนี้มาจาก สิบ ประเทศด้วยกันใครสนใจก็อยากจะเชิญชวนนะครับไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสาม มาแล้วนะครับก็จะต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ